ให้มันได้แบบนี้สิ ไล่ตีตัวอื่นเลย ไล่ตีตัวอื่นเลย ตัวอื่นเข้าใกล้ไม่ได้ ไม่มีตัวอื่นอยู่ใกล้เลยตอนนี้ ไล่ตีตัวอื่นเลยครับ นกในกรงรวม ในค่ายครับผม ไอ้ยะยะยะ ไอ้ตัวนั้นเข้าไปใกล้แล้ว เอา ในกรงแยกก็คู่กันตลอด ตัวนี้ครับไล่ตีตัวอื่นครับผม เป็นนกนิ่งๆครับ อยู่ในกรงรวมก็นิ่งครับผม ที่จริงแล้วเป็นเจ้าหมื่นวิวครับ ผมเพิ่งปล่อยในกรงรวมดูนะครับ อยู่ในกรงขังไม่ค่อยคูครับ ผมก็เลยลองใส่กรงรวมดูนะครับ เผื่อว่าจะคูตัวอื่นไหมนะครับ ตอนนี้ในกรงรวมมีอยู่9ตัวครับ ที่พาเจ้า ที่ปล่อยเจ้าตัวนี้นะครับ ปล่อยเจ้าหมื่นวิวครับผม เมื่อกี้ได้ยินเสียงคูครับ พอผมเดินมาดูใกล้ๆครับ ตีตัวอื่นครับ ตีตัวอื่นทำท่าจะคูครับ เอาไปแล้วไปแล้วนี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ แต่อยู่ในกรงรวมไม่ค่อยคูครับ ผมก็เลยลองปล่อย อ๋อแต่อยู่ในกรงแยกไม่ค่อยคูครับผมก็เลยลองปล่อยในกรงรวมดูครับ สรุปว่าไล่ตีเขาครับ เดี๋ยวก็ลองใส่กรงรวมดูสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วค่อยจับใส่กรงแยกคืนนะครับ ทดสอบนกนะครับ ทดสอบนกนะครับ